คนก็คิดว่าไม่มีอย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้เรามีนักการเมืองหนุ่มอนาคตไกลนะคะมานั่งอยู่ข้างๆให้เราสองสาวเนี่ยได้สัมภาษณ์ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคมัชฌิมาธิปไตยเขตสามดินแดงห้วยขวางลาดพร้าววังทองหลางเบอร์สิบสามค่ะยินดีต้อนรับคุณธนาพลตันบุญเพิ่มหรือคุณมหินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะให้มันเรียกชื่ออะไรดีคะเนี่ย
พี่มหินธนาพล
ก็ดี
จะยาวเกินไปไหมคะคุณดี้
ไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเออ ขอโทษนะคะคุณมหินหรือคุณธนาพลเนี่ยเป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิดหรือเปล่าคะ
กรุงเทพครับผมเกิดที่กรุงเทพเป็นชาวกรุงเทพฮะ
ค่ะ
อยู่อยู่ฝั่งไหนคะ
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งกรุงเทพแถวบางกะปิเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นบางกะปิเอ่อ ที่อยู่ทางด้านเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
อื
ครับอยู่แถวนั้น
ม ค่ะค่ะ
แถวนั้นนี่เขายังเรียกว่าบางกะปิอยู่เนาะเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มาจนถึงสุขุมวิทยังเรียกบางกะปิอยู่เลย
ยังบางกะปิอยู่เลยใช่
ใช่ครับสมัยก่อนนี่บางกะปิเป็นเขต
อืม
เขตใหญ่
ใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
เขตใหญ่นะคะ
เหมือนกับเขตพระโขนงสมัยก่อนก็ใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณมหินเติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานด้านไหนคะ
ครับ ก็ทำงานบริษัท
อืม
นะครับทำงานบริษัท
ค่ะ
แล้วก็เผอิญคุณแม่ผมเสียชีวิตตั้งแต่ผมเด็กๆตั้งแต่ผมอายุเจ็ดขวบ
โอ้โห
ค่ะ
ครับผมก็เลยต้องต้องถือว่าเป็นคนต้องสู้ชีวิตด้วยนะครับ
ต้องดูแลตัวเองด้วย
ต้องดูแลตัวเองก็มีพี่
แล้วมีพี่น้องเยอะ
แล้วมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่
ไหมคะ
มีมีพี่น้อง หกคน
อืม
นะครับมีพี่น้องหกคนพี่ๆก็ได้ช่วยดูแลผม
ค่ะ อ๋อคุณมหินเป็นคนน้องคนสุดท้องเหรอคะ
เอ่อมีมีน้องอีกคนหนึ่งฮะมีพี่มีพี่สาวคนโต
ตอนนั้นน้องคนเล็กอายุเท่าไหร่คะตอนที่แม่เสียค่ะ
ก็น้องคนเล็กต่างกับผมสองปี
น้องคนเล็กเพิ่งห้าขวบ
อืม ห้าขวบเอง
ครับ
อ๋อแล้วแล้วพี่มหินเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
แล้วมีพี่สาวอีกสี่คน
ฮะ มีพี่สาวแล้วก็พี่ชายพี่พี่สาวคนเดียว
พี่สาวคนเดียว
ฮะ
อืมพี่สาวก็เหมือนแทนแม่ใช่
พี่ชายอีกสามคน
ใช่ครับใช่ครับก็ดูแลน้องๆ
ไหมคะ อืม
คุณแม่เป็น
ดูแลพวกเรา
พี่สาวคนโตเลย
อะไรอะคะ
ก็สมัยก่อนเป็นโรคเกี่ยวกับหืดหอบอะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ครับ
ลูกยังเล็กอยู่เลยเนาะ
เนาะ
ครับ
อ่าอย่างนี้คุณพ่อก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วลูกๆก็ได้เรียนหนังสือครบทุกคนไหมคะ
ก็ได้เรียนฮะได้เรียน
ค่ะ
อืมเก่งจัง
แล้วไม่มีแม่ใหม่เลยเหรอคะ
ไม่มีครับ
คุณพ่อโอ้คุณพ่อน่ารักจัง
โอ้โห
ครับ
คือทุ่มเทให้กับลูกอย่างเดียว
เนาะ ใช่ให้กับ
ครับ
เลย
งานแล้วก็ลูกเลี้ยงลูกเจ็ด
ครับ
อืม
คนมาโดยตลอดโอ้โห
ครับ
แล้วตอนนี้พวกพี่ๆน้องๆทำงานทางด้านการเมืองกันบ้างหรือเปล่าคะ
เอาไม่มีเลย
ค่ะแล้วตัว
ค่ะเขา
ไม่มีก็ทำงานทางด้านธุรกิจ
ตัวพี่พี่มหินนี่สนใจมาทำงานการเมืองน่าจะจบการศึกษาเห็นว่าจบทางรัฐศาสตร์มาใช่ไหมคะเกี่ยวไหมคะ
คือคือ ก็
หรือชอบชอบการเมืองเลยมาเรียนรัฐศาสตร์หรือเรียนรัฐศาสตร์เลยอยากมาเล่นการเมืองเอ๊ะชักงง
จะว่า <laughs> จริงๆผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตั้งแต่ผมเเข้ามหาวิทยาลัยวันแรก นะครับวันแรกที่ผมไปมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก
จำได้ด้วยเหรอพี่วันแรกที่เข้ามหาวิทยาลัย
อาจจะ เพราะเพราะเป็นวันที่ไปวันแรกแล้วก็มีการประท้วงกันเลย
อื
ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหก
มค่ะ เป็นนักศึกษาใหม่
ใกล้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 ตุลาละ
เป็นเฟรชชี่ของรามคำแหง
ใช่ครับใช่
ค่ะ
คณะรัฐศาสตร์รามคำแหง
ครับ ตอนนั้นยังไม่ได้รัฐศาสตร์ตอนนั้นนิติศาสตร์
อื
อ๋อ
ม
ครับเพราะเพราะเอ่อคือเข้าไปมหาวิทยาลัยวันแรกเนี่ย
ค่ะ
มีการประท้วงกันเรื่องลบชื่อนักศึกษาเก้าคนออก
ค่ะ
นะครับถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีการลบชื่อนักศึกษาเก้าคนออกจากมหาวิทยาลัยเรื่อง
ค่ะ
ที่ทำหนังสือ นะเป็นหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับขึ้นมาฉบับหนึ่งชื่อว่ามหาวิทยาลัยที่ไม่มีคำตอบ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่ มีกลุ่มบุคคลทั้งทหารแล้วก็ดาราสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่
ค่ะ
อ๋อฉันจำได้
จำได้เพราะว่าหลวงพ่อเคยเอามาเล่าในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์
เออ พอ
อ่า
ใช่ใช่ฉันจำได้คุณเมตตารุ่งรัตน์
ฮะ
ค่ะ
เป็นดาร
ครับ
อื
า
อืม
อ่า
มค่ะ
ครับนั่นนะฮะเครื่องบินตก
แล้วก็ เอ่อ
เครื่องบินตกใช่
กิตติขจรนามสกุลกิตติ
ค่ะ
ครับ
ขจร
ครับนั่นนะฮะเครื่องบินตกแล้วก็มีการเปิดโปงเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
นักศึกษาก็ทำเรื่องนี้
อืม
นะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นความคิด ทางอิสระของนักศึกษานี่แหละก็มีการเผยแพร่เรื่องนี้ขึ้นไป
ค่ะ อืม
นะครับปรากฏว่าก็ลบชื่อนักศึกษาเก้าคนออกเพราะว่าไปทำ
เด็กปีหนึ่งไปรู้เรื่องอะไรกับเขาได้ยังไงคะ เพราะว่านักศึกษาสมัยเนี้ยปีสี่ไม่ค่อยสนใจเลย
<laughs> เพราะเพื่อนสนใจ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ใช่
ปล่อยให้อาม่า
อะไรเลย
ปล่อยให้คนชั้นกลางอาม่าอาแปะอะไรมามามาต่อสู้มากินมานอนอยู่ราชดำเนินใช่ไหม
ค่ะ
อืม
นักศึกษามีน้อย
ใช่ต่างกันเยอะผมว่า
อืม
ค่ะ
ต่างกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นปีหนึ่งพี่เห็นบรรยากาศนั้นแล้วแล้วพี่
สมัยนักศึกษา
มีความชื่นชอบแบบเหมือนกับว่ายังไงอะอยากเข้าไปร่วมหรือยังไงคะ
คือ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  คือเห็นความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมสมัยนั้นนะครับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำไมเป็นเรื่อง มหาวิทยาลัยมันควรจะมีเสรีภาพทางวิชาการ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแค่ เสนอบทความเสนอความคิดเห็นนะครับและโดยเฉพาะอาจจะไปแทงใจดำของใครบางคนเข้า
ของผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะซึ่งมีอำนาจ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไปพูดถึงว่า
ค่ะ
สภาสัตว์ป่าแห่งทุ่งใหญ่มีมติให้ต่ออายุสัตว์ป่าอีกหนึ่งปี
อืม
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นคำซึ่งไปเสียดเสียดแทงใจดำเขาเพราะว่าเขามีการต่ออายุ
ค่ะ อืม
ผู้บัญชาการทหารบกอะไร
อืม
ค่ะค่ะ
ทำนองนี้นะครับไปก็เลย
ค่ะ
อืม
กลายเป็นอย่างนั้นไปซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมาย
ค่ะ แล้วตอนนั้นเข้าไปร่วมมีส่วนเคลื่อนไหวทางการเมืองเลยเหรอคะตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะ มีเออ
ครับเข้าไปตั้งแต่วันแรกเลย
พี่มหิ
แล้วแล้วใครใครเป็นคนชักนำเข้าสู่วงการแม่ถามแบบดาราว่าเราจะต้องมีรุ่นพี่มีอะไรหน่อยอะ
แต่อันนี้วงการเคลื่อนไหวทางการเมือง
เออนะพอเข้าไปผมเห็นมันไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมผมก็ไปร่วมกับเขาเลย
ค่ะ
มีมีเพื่อน
ยังเลยครับยังยังยังเลยครับผมไปผมไปฟังเอ๊ะนี่มัน
ข้างล่างกันไปไหมคะ
เขาเขา
มันไม่ถูกต้อง
เขาเอาไฮปาร์คกันอยู่ที่ลานพ่อขุนเนี่ย
เขาถือว่าชักนำตัวเองเข้าสู่วงการ
ค่ะ
ครับผมว่าเอ๊ะมันมันมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนี่ทำไมไม่เรื่องแค่นี้จะต้องลบชื่อนักศึกษาเก้าคนออก
ค่ะ อืม
ผมก็เลยเข้าไปร่วมกับเขาแล้วก็ไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ประท้วงแล้วก็เดิน ขบวนจากรามคำแหง
ตั้งแต่วันแรกที่เรียนเลย
ตั้งแต่วันแรกที่เรียน เลย
ค่ะ
แล้วตกลง
ฮะ
ค่ะ
ได้เรียนบ้างไหมคะ
<laughs> ก็ได้เรียนบ้างครับได้เรียนบ้างได้เรียนบ้างครับ
ได้เรียนบ้างนะคะ ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นมิถุนายนก็ไปอีกประมาณไม่กี่เดือนก็เข้าสู่
ได้เรียนบ้าง อ่า ใช่ครับถึงตุลา
ตุลา
ครับ
เหตุการณ์หกตุลา
ค่ะ
ไม่ใช่ฮะยังฮะสิบสี่ตุลา
ค่ะ สิบสี่ตุลาก่อนอ๋อปีหนึ่งหกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปีหนึ่ง
สิบสี่
ปีหนึ่ง
หก
สิบสี่ตุลา
หกต้องสิบสี่ตุลาก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นจากตรงนั้นแหละไปมันก็ต่อเนื่องไปเรื่อยนะฮะแล้วก็
ตอนเรียกว่าตอนนั้นเรียกว่าการเมืองเข้าเส้นเลยตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรียนด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วย
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วพี่มหินมีกิจกรรมสนุกสนุกเล่นเล่นแบบวัยรุ่นเขาบ้างไหมคะ
แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะ
เพราะว่าพอไปถึงวันแรก
คนละแนวด้วยไงพี่
วันแรกก็เข้ากิจกรรม
คนละแนวกับวัยรุ่นสมัยนี้
ครับ
นี้เลย
ด้วย
อืมถ้ามันคนละแนวเลย
ค่ะ
ไม่ได้มี
สมัยก่อนเขาอุดมการณ์แบบสูงส่งกัน
ใช่ครับ
มีแล้วมีเวลาจีบสาวเหรอคะ
จริงนะ
ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยจีบสาว
เนี่ยก็เหมือนพี่อมรพี่อมรเขาบอกว่าเขาก็เคลื่อนไหวทางการเมืองเขาก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเรื่อง
เนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
จีบไม่เป็นด้วย
ไม่ไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
อืม
ได้มีโอกาส
ค่ะ
เพราะว่ามันมันคือบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศทางการเมืองที่มันเข้มข้น
ใช่ค่ะ
นะครับคือก่อนจะเกิดเหตุการณ์
ไหนแบบ
สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันก็มันก็เริ่มแบบชนิดที่เรียกว่าการรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นมีการประท้วง
ค่ะ ค่ะ
กันบ่อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเนื่องจากเป็นพลังบริสุทธิ์ซึ่งคนในสังคมคาดหวังกับบทบาทของพวกเขามากเลย
จนกระทั่ง ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วอยู่อยู่องค์การนักศึกษาของรามใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วไปร่วมกับที่อื่นไหมคะ
เป็นนายกด้วย
อืม
อ่า
เออคือคือคือ
นายกองค์การนักศึกษามราม
ต้องจะรอให้เล่าอยู่รอให้เล่า
เพราะว่าผมผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งนะครับ พอเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ ก็มีมีการไปเผยแพร่ ประชาธิปไตย
ค่ะ
ค่ะ
นะในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ค่ะ
อืม
ผมก็ได้มีโอกาสไปเผยแพร่ประชาธิปไตยกับเขาด้วย ไปอยู่ในชนบท
ค่ะ
ไปศึกษาชีวิตชาวไร่ชาวนาอะไรไปเกี่ยว
ค่ะ
อืมค่ะ
ข้าว นะไปช่วยเขาทำงาน
อืม
นะไปเกี่ยวข้าวนี่เคียวยังเกี่ยวนิ้วก้อย
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าเป็นแผลเรียกว่าเวอะหวะเพราะเกี่ยวไม่เป็น
อืม
ไปนานไหมคะพี่ตอนนั้น
เป็นหนุ่มกรุงเทพ
ก็ไปอยู่กันหลายเดือน
แล้วคุณพ่อว่าไงคะ
คุณพ่อก็ก็บอกคุณพ่อ <laughs> ก็เราเป็นตอนนั้นก็ถือเป็นหนุ่มนะครับบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงนะแต่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง่
ค่ะ อืม พี่พี
ฮะพี่ๆอะไรไม่ต้องเป็นห่วงแต่ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับเพราะถือว่าเราเป็นน้องนะครับ
ค่ะ
ใช่